อ่ะวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับเกมเศรษฐี จะมาลงเดี่ยวสี่ดูบ้าง เนาะ ถ้าเสียงดังไปก็ฝากเตือนด้วยนะครับ อืม การ์ดมีอยู่นิดเดียว ใช้อีเจี๊ยบแล้วกัน ไม่ไม่เอา เอาสกู แล้วใส่หลุมดำ จี้ก็มีนิดเดียวครับไม่มาก ลงเดี่ยวสองก่อนดีกว่า แสนดี อืม มาเอาสกูดีละ มาเริ่ม
Let's see who goes first. You're second.
โอ้เกียรติอ๋อโอเคได้อยู่ คู่หูซากุระ เดี๋ยวลองเปิดสิบสองดีกว่า สิบสองแปด แห่เล็งเกาะไม่ได้ ดูตั้งไป สิบสองโอเค เก้าแล้วกัน กันเกาะก่อน เสี่ยง ไก่ย่อมโดนอวย เอาตังค์เราเหลือแค่แปดล้าน โอเคก๊อบลินกักขังครบ นี่แล้วกัน โอ้ออกกดสองออกสาม อืม อ้าวเวรกรรม ออกด้วยเหรอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เจ็ดแล้วกันได้ไหม ออกแปดอีกแย่เลย
Areas a landmark.
อืม
Created.
โอ้ยกดผิดกะจะกดเกาะ แย่แล้ว
Double. Six.